ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับเกมเก่าในความทรงจำนะครับในรอบนี้นะครับผมหยิบยกเกม Dragon Knight โฟร์ มาเล่นกันนะครับเกมนี้เนี่ย Dragon Knight โฟร์ นะครับมีหลายเวอร์ชันมากๆโดยที่เวอร์ชันที่ผมหยิบมาเล่นนี้จะเป็นเวอร์ชันที่อยู่ในเครื่อง Super Famicom นะครับก็จะเป็นเวอร์ชันแรกที่ผมเล่นเลยนะครับเราก็มีความทรงจำหลายๆอย่างครับกับเกมนี้ก็ไหนๆก็คิดถึงนะลองหยิบยกมาเล่นสักนิดนึงนะครับเกมนี้เนี่ยเหมือนว่า ตอนแรกที่ผมเข้าใจเนี่ยเหมือนเป็นเกมแนว สิบแปด บวกนะครับเป็นเกมแนวเอ่อเรียกว่าจีบสาวอะไรประมาณนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าเหมือนภาพในเกมเนี่ยในช่วงแรกๆโดยเฉพาะ cutscene นะครับหรือเนื้อเรื่องในช่วงแรกเนี่ยมันเป็น อะไรที่มันแบบคล้ายๆกับคล้ายๆกับเกมจีบสาวนะครับเราก็พวกเฮนไตเป็นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยพอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยปรากฏว่าเกมนี้นะครับเมื่อเข้าสู่ฉากต่อสู้นะครับมันกลายเป็นเกมวางแผนขึ้นมาเลยนะครับโอเคทีนี้นะครับในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าไอ้พวกบทสนทนาต่างๆที่มันเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันคืออะไรครับถ้าดูจากรูปภาพนะครับซึ่ง ผมได้ไปหาข้อมูลมานะครับข้อมูลที่ว่านี้เป็นข้อมูลที่ผมเพิ่งจะหามาเลยต้องบอกว่าใน ในความเข้าใจของผมในช่วงเด็กนะครับที่หยิบยกเกมนี้มาเล่นเนี่ยต้องบอกว่าเข้าใจผิดมากๆครับก็ผมผมจะเล่าคร่าวๆแล้วกันนะครับเรื่องคร่าวๆคือสองตัวละครนะครับเมื่อสักครู่นี้ที่เปิด cutscene มานะครับจะเป็นคู่รักคู่หนึ่งนะคือมี เอ่อเรียกว่าลูกสาวของปีศาจนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือจะเป็นปีศาจที่ที่ไม่ได้เป็นเจ้าปีศาจนะครับซึ่งหลงรักกันแล้วทีเนี้ยพ่อของผู้หญิงเนี่ยเขารู้ซึ่งพ่อของผู้หญิงเนี่ยเขาเป็นเจ้าแห่งปีศาจครับเขาก็เลยทำการเนรเทศนะครับปีศาจที่มาหลงรักลูกสาวเขาครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ให้รับมอบหมายครับว่าถ้าอยากจะเอ่อเรียกว่ามีความสัมพันธ์กับลูกสาวเขาเนี่ยก็ให้มาทำลายล้างโลกอะไรประมาณนี้ครับตัดมาที่ทางฝั่งของพระเอกครับฝั่งของพระเอกเนี่ยมีพ่อนะครับซึ่งเก่งมากๆครับผมไป หาข้อมูลมาอ่ะสองคนนี้เดี๋ยวผมขอเปิดก่อนนะครับด้านขวาเนี่ย จะเป็นลูกสาวนะครับของราชาปีศาจครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็น่าจะเป็นเอ่อ ผู้ชายที่เป็นคู่รักของลูกสาวของราชาปีศาจครับซึ่งตอนนี้น่าจะได้รับภารกิจนะครับให้ไปทำการล้างเผ่าพันธุ์โลกหรือประมาณนี้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าคร่าวๆเนี่ยเนื้อเรื่องนะจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ เท่าที่ผมเข้าใจนะครับตัวพระเอกเนี่ยมีชื่อว่า คาเครุนะครับถ้าจะไม่ผิดซึ่งเป็นลูกชายนะครับของทาเครุครับซึ่งทาเครุเนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจนะครับน่าจะเป็นตัวเอกในภาคก่อนหน้านี้นะครับซึ่งตอนนี้มันคือภาคสี่แล้วนะครับโอเคแล้วก็ตรงนี้เนี่ย เอ่อเป็น cutscene ตอนที่ ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันชื่ออะไรฟอนๆอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยว ขอนึกก่อนโอเคน่าจะเป็นประมาณว่าลูซิเฟอร์หรือลูซิฟอนเนี่ยแหละประมาณนี้นะครับโอเคตอนนี้ก็ตัดมาทางลูกชายนะครับก็คือพระเอกของเรานั่นเองในช่วงวัยเด็กเนี่ยก็มีความก้าการมีอะไรประมาณนี้นะครับเราก็ต้องบอกว่าในตอนนี้เนี่ยในโลกที่ พระเอกอยู่เนี่ยต้องบอกว่ามีความเชื่อครับว่ามันจะไม่มีภัยอันตรายอะไรพวกนี้แล้วนะครับแล้วก็มีอยู่มาวันหนึ่งครับ หมอต้องบอกว่าเป็น บาทหลวงนะครับที่ชื่อบาเนี่ยส่งจดหมายมาขอความช่วยเหลือครับขอให้ พ่อของพระเอกเนี่ยไปช่วยแต่ว่าด้วยความที่ว่าพ่อของพระเอกเนี่ยชะล่าใจครับคิดว่าในตอนนี้เนี่ยมันสู่ยุคที่ไม่น่าจะมีภัยอันตรายเลยนะก็เลยส่งลูกชายนะครับไปครับซึ่งในช่วงที่ส่งลูกชายไปเนี่ยก็จะมีเพื่อนของลูกชายครับเป็นผู้หญิงที่เล่นกันนะครับตั้งแต่สมัยเด็กชื่อถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะชื่อนาตาชานะครับ ก็จะเป็น โอเคอันนี้ เป็น cutscene ครับมาอันนี้คือพระเอกนะครับก็อายุสิบห้าปีครับชื่อคาเครุนะครับโอเคอายุสิบห้าปีครับก็พ่อเขาก็เลยส่งคาเครุเนี่ยไปทำภารกิจแทนตัวเองครับเพราะว่าชะล่าใจว่าไม่น่าจะมีพยานอันตรายที่แบบหนักหนาละก็เลยส่งลูกชายไปแทนนะครับแล้วก็ในขณะที่ออกจากหมู่บ้านเนี่ยเพื่อนในวัยเด็กครับที่ชื่อนาตาชาเนี่ยก็ขอออกไปด้วยนะครับขอออกไปผจญภัยด้วย โอเคนี่ครับกำลังเดินทางออกไปแล้ว แล้วก็มาเจอกับเพื่อนในวัยเด็กครับผู้หญิงครับตัวนี้ครับที่ชื่อนาตาชาถ้าถ้าผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยนะเพราะว่าผมแปลมาจากภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยคือไม่ได้แปลเลยนะครับโอเคแล้วก็พวกนี้ที่เห็นนะครับซีตรงนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนะครับด้านขวาสุดเนี่ยจะเป็น ลูซิฟอนนะครับซึ่งจะเป็น หัวหน้าของกลุ่มนี้ที่จะมาทำการล้างเผ่าพันธุ์โลกนะครับก็พวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นบอสในด่านต่างๆด้วยนะครับ โอเคมาตอนนี้เข้าสู่ ในช่วงของ gameplay นะครับ gameplay เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสอง สองประเภทอย่างใหญ่ๆแล้วกันในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นออกแนวกึ่งๆ อาร์ พี จี นิดนึงครับเราจะต้องทำการคุยนะครับกับพวกชาวบ้านต่างๆเนี่ยแล้วก็ตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเราจะต้องคุยอ่านี่มีตัวละครหนึ่งตัวครับตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นทหารที่เรายังไม่รู้ว่าเขาคือใครนะครับเราก็ทหารคนนี้เนี่ยรู้แค่ว่าชื่อเอโต้ครับโอเคแล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดตรงนี้นะครับจะเป็นตัวละครที่เอาไว้ทำการ save น่าจะใช่ครับโอเค แล้วก็เนื้อเรื่องในช่วงแรกนะครับเราจะต้องทำการเดินเพื่อคุยนะครับเหมือนกับเป็นเนื้อเรื่องตอนแรกเนี่ยผมก็เข้าใจว่ามันคือเกมจีบสาวธรรมดาเลยแหละแต่ทีนี้พอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยสักประมาณสักสาฉากที่สามนะครับมันกลายเป็นว่าเราต้องออกไปทำการสู้รบครับเราก็เป็นเกมแนววางแผนที่แบบสนุกมากๆนะครับแล้วก็ตัวละครที่เราเห็นในหมู่บ้านเนี่ยบางตัวต้องบอกว่าหลายๆตัวนะครับเราสามารถเอามาเป็นพวกได้นะครับคือเราจะต้องทำการคุยในเมืองเนี่ยแหละแล้วก็ในบางครั้งเราสามารถทำอีเวนต์เหตุการณ์นะครับหรือ quest ภารกิจต่างๆเนี่ยจนทำให้เขาเนี่ยมาเข้าร่วมเป็นพวกเราได้ครับมันนั่นหมายความว่าเกมนี้เนี่ยเราสามารถเก็บพวกได้นะครับเราก็ พวกพวกนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ในการต่อสู้ในฉากที่เป็นฉากต่อสู้ได้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกมากๆนะครับตรงนี้เนี่ยผมจะเล่นแบบคร่าวๆแล้วกันเพราะว่าผมจำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้แล้วว่าต้องไปคุยกับใครบ้างครับอ่ะมาทีนี้เรามาคุยกับ บาทหลวงก่อนนะครับบาทหลวงคนนี้แหละที่ส่งจดหมายไปหาพ่อเราครับแต่ว่าพ่อเราก็ส่งเรามาแทนครับชื่อบาทหลวงบานนะครับซึ่งบาทหลวงบานเนี่ยมีลูกอยู่หนึ่งคนครับลูกนี้น่าจะชื่อเซรุนะครับถ้าผมจำไม่ผิด โอเคก็คืออยู่ข้างๆนั่นแหละครับมานี่คือบาทหลวงบานครับ ปั๊บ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 เซรุเนี่ยจะเป็นลูกชายของบาทหลวงซึ่งต้องบอกก่อนเลยครับว่าเขาอะไม่อยากที่จะออกไปต่อสู้แล้วก็ไม่อยากที่จะเรียกว่าสืบทอดนะครับ อาชีพของพ่อเขาด้วยนะครับก็คือไม่ชอบอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ถูกบังคับอยู่ดีครับเซรุจะออกแนวแบบประมาณว่าเด็กขี้ขลาดขี้ขลาดหน่อยนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยแก่นไม่ค่อยเฮลเฮลเหมือนกับ พระเอกของเรานะครับประมาณนี้ โอเคตรงนี้ผมขอข้ามบทสนทนาไปนะครับเพราะว่าเรา อ่านไม่รู้เรื่องครับเราแปลไม่ออกแถมมีเยอะด้วยนะครับตรงนี้เราก็ต้องบอกว่าในช่วงที่เราได้เล่นเป็นแนว อาร์ พี จี เนี่ยค่อนข้างจะ นานมากๆครับโอเคตรงนี้เดี๋ยวผมจะเรียกว่ารีบๆคุยไปแล้วกันครับตรงนี้เราสามารถข้ามมาอีกฉากหนึ่งได้นะครับจะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งโอเคเราจะเจอตัวละครหนึ่งตัวครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้เนี่ยเราสามารถเอามาเป็นพวกได้หรือเปล่า โอเคไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตัวละครเนี่ยแต่ละตัวมันก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันด้วยนะครับรวมไปถึงกองกำลังหรือการสู้รบอะไรต่างๆเนี่ยก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นอีเวนต์นะครับ นี่แหละเหมือนเหมือนผมเล่นมาถึงฉากเนี่ยแล้วผมคิดว่าเอ้ยมันต้องเป็นเกมจีบสาวแน่เพราะว่าเหมือนมี cutscene ตอนเริ่มแรกมีนางเอกที่โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็มีการคุยกับผู้หญิงคนนี้แล้วก็มีผู้ชายคนนี้เข้ามานะครับซึ่งอาจจะเป็นคนที่แอบชอบผู้หญิงคนนี้อะไรประมาณนี้ก็เหมือนว่าตอนนั้นเนี่ยอาจจะมีเกมจีบสาวที่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นโทคิมิคิอะไรประมาณนี้อ่าเรียกว่าค่อนข้างจะเป็นที่นิยมนะครับในในในบ้านเราอยู่ก็เลยคิดว่าเอ้ยมันจะเป็นเกมจีบสาวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่ว่าภาพเนี่ยค่อนข้างจะสื่ออยู่นะครับ โอเคมาครับออกได้แล้วเราก็เดี๋ยวเราจะกลับไปที่แมปเดิมเมื่อสักครู่นี้นะครับ ต้องบอกว่านี่เป็นแค่ฉากแรกนะครับโดยที่ ยังไม่ได้เริ่มต่อสู้เลยอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับเรากลับมาคุยกับตัวนี้ก่อนได้ไหมโอเคเราก็มาคุยกับทหารคนนี้เก่งมากครับก็จะได้เข้าร่วมทีมกับเราเนี่ยตั้งแต่ในฉากสู้ฉากแรกเลยนะครับ โอเคเราก็มาคุยกับบาทหลวงอีกทีนึงครับเพราะว่าในแบบนี้ไม่น่าจะเหลือใครละ แล้วก็เดี๋ยวบาทหลวงเนี่ยจะบังคับให้ลูกชายของเขาเนี่ยร่วมเดินทางไปกับเราด้วยนะครับ ปั๊บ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 โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราน่าถ้าผมจำไม่ผิดเราน่าจะได้ไปเจออีเวนต์นะครับที่ว่าโดน พวกปีศาจนะครับหรือศัตรูเนี่ยบุกถล่มหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งหรือเมืองหนึ่งครับแล้วเราก็ได้ไปสู้ กับพวกปีศาจนะครับพวกลูกกระจอกของปีศาจอะไรประมาณนี้ ก็จะเป็นเหมือนกับ tutorial ในการแนะนำในการสู้นะครับในฉากแรกโอเค เรียบร้อยครับ ก็ตรงนี้น่าจะจบแล้วเราเดินทางออกเลยปึ๊บ แล้วก็สุดท้ายครับเด็กคนนี้ที่ชื่อ เซรุเนี่ยก็จะติดตามเราไปด้วยครับเพราะว่าถูกพ่อเขาบังคับนั่นเองนะครับอ่ะมาที่เมืองที่สองครับเหมือนเดิมก็จะมีตัว save นะครับตรงนี้เลยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าในเรื่องก็จะให้เราคุยเหมือนเดิมครับคุยไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าหลายๆตัวเนี่ยเขาจะ หายไปนะครับเราก็เดี๋ยวอ่ะอย่างแรกผมจำไม่ได้เราเข้าไปคุยกับพระราชาก่อนน่าจะใช่นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้าได้ไหม มันจะเข้าไม่ได้หรือเปล่าวะโอเคผมกดๆไปเลยแล้วกันเพราะว่าตรงนี้บทสนทนาค่อนข้างจะ ไม่ไม่รู้ความหมายครับง่ายๆโอเคมาคุยกับพระราชาก่อนนะครับคิดว่าน่าจะเป็นพระราชาแหละ แล้วก็ สองคนนี้ไม่รู้ช่วยอะไรครับคุยก่อนคุยก่อน หลังจากนั้นออกมาครับเราก็มาเริ่มคุยเลยนะครับชาวบ้านคนอื่นคนที่เวลาเราคุยแล้วมันมีฉากแปลกๆเนี่ยคนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่เราสามารถเอามาเป็นพวกได้นะครับ โอเคแล้วก็มันจะมีอยู่อ่าอันนี้เป็นเพื่อนของเราใช่ไหมที่ติดตามมา อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า อ่าเป็นอีเวนต์นะครับเหตุการณ์อะไรบางอย่าง ซึ่งนี่แหละเดี๋ยวเราจะได้ต่อสู้แล้ว ปั๊บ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 โอเค ก็เหมือนเท่าที่ดูเวลาที่ที่ผมเข้าใจเนี่ยเหมือนว่ามันจะมีกองทัพ อะไรบางอย่างนะครับมาบุกโจมตีแล้วเราก็จะต้องออกไปสู้นะครับโดยที่เราจะได้ เอโต้นะครับหรือทหารคนเนี้ย ที่เป็นปริศนาอยู่เนี่ยมาช่วยสู้รบด้วยนะครับโดยที่รอบแรกด่านแรกที่เราจะได้สู้เนี่ยก็จะมีตัวละครของเราเนี่ยสามตัวนะครับพวกเราสามตัว โอเคตรงนี้ผมคิดว่าอ่ามานะครับ มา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 ก็เริ่มแรกนะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเรามีตัวละครที่เราสามารถใช้ได้อยู่สามตัวครับก็จะมีพระเอกมีเพื่อนพระเอกครับแล้วก็มีทหารนะครับเอ่อโดยที่ตรงนี้เนี่ย มาผมเอาเป็นทหารนะครับขึ้นไปประจำการอยู่ข้างบนเลยโอเคแล้วก็สองตัวนี้มาอยู่ด้านล่างครับ ปึ๊บ ทหารคนเดียวเนี่ยน่าจะสู้ได้นะครับง่ายๆ ทหารมาขึ้นมาปึ๊บโอเค แล้วก็พระเอกนะครับเดี๋ยวผมขอดูเพื่อนพระเอกก่อน รู้สึกว่ามันจะเดินเนี่ยครับคือมันจะเดินได้ไม่ไกลนะครับมันใช้ขวานซึ่งพลังโจมตีเนี่ยน่าจะเยอะอยู่แต่ว่าอาจจะต้องมีการระแวดระวังนิดนึงผมไม่รู้ว่าศัตรูนะครับด้านล่างด้านบนเนี่ยมันแยกกันไหม โอเคแยกอยู่ครับอ่าด้านบนไม่เดินนะครับด้านล่างเดินอย่างเดียว ไม่ได้ไม่ได้ขอดูตัวนี้ก่อน โอเคงั้นเดี๋ยวเราเอา ตัวนี้มานี่ครับ อ่าโจมตีระยะไกลนะครับ มา ข้อดีของการโจมตีระยะไกลครับนี่คือฉากต่อสู้นะครับก็คือเราจะมีทั้งหมดเก้า unit นะครับรวมตัวเราด้วยนะครับเราก็เอ่อเท่ากับว่าตรงนี้เนี่ย กองกำลังที่มันหายไปเนี่ยนั่นคือคล้ายๆกับ เอช พี หรือเลือดนะครับที่มันจะหายไปแล้วก็มันมีผลต่อเรื่องของการโจมตีกลับด้วยนะครับเมื่อกี้นะครับเราสามารถโจมตีระยะไกลได้นะครับสองช่องนะครับเราก็ทำให้ศัตรูเนี่ยที่มันใช้โจมตีระยะ ใกล้เนี่ยไม่สามารถเคาน์เตอร์กลับได้ครับมาต่อไปเป็นพระเอกนะครับปึ๊บโอเคพระเอกเป็นโจมตีระยะใกล้นะครับเข้าไปบวกเลยปับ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 โอเคได้ประมาณนี้ครับเหลือสามตัวมันก็จะโจมตีกลับครับ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคต่อไปเป็นทหารคนนี้ครับ ปั๊บ ไม่ถึงไม่ถึง แล้วก็ บอสนะครับ อ่ามาแล้วครับมาแล้วบอสเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะครับรู้สึกจะขี่มังกรด้วยโอ้โดนไปหนึ่งครับมาเคาน์เตอร์กลับ ปั๊บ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  เท่าที่เห็นตอนนี้ฉากต่อสู้นะครับจะมีอาวุธอยู่สองแบบแล้วนะครับก็คือพระเอกกับพวกทหารทั่วไปเนี่ยจะเป็นดาบนะครับส่วนตัว เพื่อนพระเอกเนี่ยจะเป็นขวานนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมเอาปึ๊บมาตรงนี้นะครับโจมตีได้ตายไหมไม่รู้ครับ เพราะว่าโจมตีฟรีโจมตีฟรีระยะไกลครับ ขวานบินขวานบิน ชัวชัวชัวเรียบร้อย แล้วก็เพิ่มเวลด้วยนะครับอ๋อไม่ใช่ต้องบอกว่าเพิ่ม status ด้วยเวลน่าจะยังไม่เพิ่มอันนี้เรามาข้างหลังครับปั๊บโอเค ตายเรียบร้อย ก็ทหารคนนี้เสีย กองกำลังไปหนึ่งคนครับโอเค ตอนนี้เราก็บุกไปเลยนะครับบอสจะขี่มังกรหรือขี่ไดโนเสาร์นี่แหละผมจำไม่ได้ละ แล้วก็โจมตีระยะไกลได้ด้วยสังเกตนะครับว่าในฉากนี้เนี่ยด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับมันจะมีเขียนสี่ทับสิบสองเนี่ยนั่นคือ turn ที่เราสามารถเล่นได้นะครับก็คือเราต้องชนะศัตรูเนี่ยให้ได้ภายในสิบสอง turn ครับ อันนี้เดินไปข้างหน้าปึ๊บโอเคเราอย่าเข้าใกล้มันเยอะเกินไปครับผมไม่แน่ใจว่าระยะโจมตีมันขนาดไหน เอ่ออ่ะประมาณนี้แล้วกันไม่ไม่ไม่เราเราเช็คได้หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจว่าเช็คได้ไหมนะครับ ระยะโจมตี โอเคช่างมาแล้วกันเดี๋ยวผมเอาตัวนี้นะครับมาอยู่สักประมาณตรงนี้ ไม่น่าเดี๋ยวผมขออ่าไม่เป็นไรช่างมันมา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  ฮึบโอเค โอเคไม่โดนครับ น่าจะประมาณสักสองหรือสามนี่แหละงั้นเราก็ ไปครับจัดไป และตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่สองเข้าได้ไหมโอเคได้ครับโจมตีทีเดียวสองตัวน่าจะได้อยู่ลดกำลังมาได้เยอะ ปึ๊บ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 เท่าที่ผมเคยเล่นมานะครับคือเกมนี้เนี่ยลงหลายแพลตฟอร์มมากนะครับแล้วก็แต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยจะเนื้อเรื่องน่าจะเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันแต่ว่ารูปแบบการเล่นหรือ gameplay เนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับเหมือนว่าภาคของเครื่อง Super Famicom เนี่ยน่าจะยากสุดละนะครับ ปับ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 ตายไหม ฮึบโอเคเหลือหนึ่งตัว ฟู ไม่น่าเป็นทัวร์นะครับเหลือหนึ่งตัว ตัวนี้มา น่าจะไม่ถึงโอเค มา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 เอาตัวไหนเอาตัวไหน ฟึบ โดนชั่วชั่วชั่ว เรียบร้อยครับ ก็การต่อสู้จะเป็นประมาณนี้นะครับเราก็ ไปครับ กลับมาที่เมืองใหม่ครับ โดยที่ตรงนี้จะมีตัวละครที่เราสามารถเอาเป็นพวกได้อยู่อ่ะตัวเนี้ยผมจำได้ว่าสามารถเอาเป็นพวกได้ด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ ตัวนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้หรือเปล่า ใช่ไหมใช่ครับเป็น cutscene นะครับเพื่อน เราไปช่วยเพื่อน <laughs> ใช่ไหมน่าจะใช่นะครับ ก็ต้องบอกว่าภาพค่อนข้างจะล่อแหลมนิดนึงแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกันนะครับภาคของเครื่อง Super Famicom เนี่ย soft สุดแล้วนะครับคือภาคอื่นเนี่ยต้องบอกว่า อ้าวเฮ้ยหายเลยภาคอื่นเนี่ยค่อนข้างจะติดเรทนิดนึงครับโอเค ไปกันต่อไปกันต่อก็ตรงนี้เนี่ยรูปแบบการเล่นจะประมาณนี้ครับคือจะสลับระหว่างเกม อาร์ พี จี นะครับแล้วก็เกมวางแผนการรบนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะแบบวางแผนการรบแบบ Turn Based นะครับประมาณนี้อันนี้เราน่าจะช่วยมาเรียบร้อยแล้วโอเคก็สำหรับ อี พี นี้น่าจะเป็น เอ่อ อี พี ที่ไม่ไม่ยาวนักนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยคือเดี๋ยวผมจะเล่นหลังไมค์แหละเนื่องจากว่าไอ้ช่วงที่มันเราต้องคุยเนี่ยมันค่อนข้างจะนานครับความสนุกของมันเนี่ยจะอยู่ที่การเก็บพรรคพวกของเราเก็บตัวละครนะครับเพื่อที่จะไปใช้ในฉากต่อสู้นะครับในแต่ละด่านต่อไปนะครับก็อันเนี้ยมันจะคือความสนุกครับซึ่งตรงนี้มันมีการตายด้วยครับถ้าสมมติว่าตัวละคร ตัวที่ไม่ใช่ตัวเอกตายเนี่ยก็คือเราจะไม่สามารถเอากลับมาใช้ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องบริหารเมเนจนะครับการวางแผนอะไรพวกนี้เนี่ยให้ดีนะครับเราก็ต้องบอกว่าเกมนี้มีอาชีพอยู่หลายอาชีพมากนะครับการใช้อาวุธเนี่ยอยู่หลายแบบมากเลยก็สำหรับใครที่สนใจนะครับเกี่ยวกับการ เล่นเกมวางแผนการรบก็สามารถหามาเล่นกันได้นะครับโอเคก็สำหรับใน อี พี นี้เดี๋ยวผมขอจบไว้ตรงนี้เลยนะครับก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นต่อหลังไมค์นะอันนี้ไงสามารถเลือกตัวละครได้นะครับ โอเคก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับมาลองดูว่ามันเป็นเกมอะไรนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ